บุคคลทั่วไป50ผู้สูงอายุ อ้าวแมมได้แล้วนี่ผู้สูงอายุ40 บาท ได้นะนิสิตนักศึกษาพลอยอะ แล้วก็ขึ้นทางไหนยังไง
ผู้สูงอายุ มาค่ะ สวยเก็บไว้นะน่ารัก
ไหนโชว์ ไอ้ยา โอเคป่ะ ป่ะ มีบัตรต่อแถว อืม โอ้ โอเคครับ ใช่เดินผ่าขึ้นลิฟต์
เดินเข้าลิฟต์เลยค่ะเอาบัตรได้เลย
เออ
เก็บไว้ได้เลยนะคะ พอสเราเก็บบัตรไว้ในกระเป๋าพอสเลยนะ อย่าให้หาย ไม่ป๊าป๊าเอามา อย่าให้หายนะ
เราไปดูที่เขามีที่แรกแล้ว อ๋ออันนี้ก็จะมีกล้องส่งหยอดเหรียญ มีสแกนอ่ะ อันนี้ส่องดู บึงพระลานอ่ะ <laughs> เห็นปะ ไอ้ยา เราก็จะเห็นรถเรานะจอดอยู่ข้างล่าง ถ่ายซีรถเราคันไหน <laughs> จอดเป็นแถวอยู่ นี่ก็รอบๆบึงพระลาน อันนี้เป็นชั้นที่29เป็น กระจก บรรยากาศโดยรวมครับ สวยงามพระราม 9ขึ้นต่ออันนี้ชั้น32ขึ้นไป เนี่ยอ๋อแล้วก็ลิฟต์ที่ ลงลิฟต์ที่ชั้น29อ๋อ นี่ลงขึ้นไปชั้นนี้ก่อนนี่ เอาขึ้นไปก่อน ไปดูไปดูไปดู สลิงก็ต้องซื้อป่ะ เราไม่ได้ซื้อมานี่ ใครจะกล้า หัวใจวายนะ อุ้ยลม โอ้ อันนี้ก็จะมีลมหน่อย เขาจะเปิดโอเพน เจอแบบเหล็ก โอ้
เข้าพื้นกระจกเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เสียงว่าแล้ว ปิวอะลมแรงมากเลยอะ เดี๋ยวรองเท้าก่อน มา โอ้ เสียวไหม อุ้ย ฮึบ เออเสียวว่า เออพี่บอสกล้าไหม พี่บอส โอ้ โอ้เออเสียวดีว่ะบอยเฮ้ยเฮ้ย เสียวว่ะ เสียวไข่ เออจะเอาเสียวๆหน่อย พลอยลองเดินดิ โอ้ยพลอยกล้าตื่นนะ เออกล้าไหมออกเสียวๆไอ้ยะเอ้ย เอ เออ ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆ มีสกายวอล์กอ้าวลองที่พลอยเทสเดินสกายวอล์ก แบบ สาวๆสวยๆแบบไม่กลัว <laughs> อเด โอ้เท่อะ พลอยไม่กลัวพ่อยังกลัวเลยอะอุ้ยเสียว <laughs> พี่พอสไม่เอาสักหน่อยอะลูก <laughs> พี่พอสหลบ <laughs> เออก็จะออกเสียวๆหน่อย บรรยากาศสกายวอล์ก บรรยากาศทั้งหมดเลยครับ เรามาถึงร้อยเอ็ดหอโหวตแล้วพอสู้ไหม สู้ๆจะมีอีกชั้นหนึ่งข้างใน เป็นห้องโถง ที่ว่าพัก ถ่ายไหม เป็นห้องโถงใหญ่ ชั้นบนสุดนะ ใช่ไหม
พอใช้เสียง ใช้เสียง
ก็จะเป็นแบบส่วนตัว นั่งสมาธิ แต่เราต้องเดินอันนี้เป็นชั้น35ใช่ไหมครับพี่พอด แล้วเราก็จะต้องลงไปที่ชั้น29 โอเค โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะลงกันนะเดี๋ยวเราถ่ายตอนที่ลงเดี๋ยวเราก็จะลงไป อันนี้ชั้นที่35เราก็จะต้องไปลงลิฟต์ที่ชั้นที่29ต้องเดินลงไป
ภูมิต้นให้โลก ปลุกเสกให้
ป้าลงกันได้แล้ว
มหาสุ
นี่ชั้น29ลงไปอีก อันนี้ โบด <laughs> อ้าวในลมเป่านี่เป่าดังไหมเนี่ยมีลมเป่าอ่ะ มีลมเป่าอ่ะอ๋อถ่ายรูปอ่ะได้ อ่ะลองเป่าสิ เป่าได้ไหม <laughs> หันหน้าทางนี้ดิ เป่าเอ๊ะ ตะกี้ดังอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปฝึกเอาลูกเอา <laughs> ได้สัญลักษณ์มาของโบสถ์เป่าได้พวงกุญแจ20 บาท <laughs> โอเค